สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนในวันนี้เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนค่ะ แรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ โดยแรงเสียดทานมี2ประเภทด้วยกันก็คือ แรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทาน ก็คือลักษณะผิวสัมผัสของวัตถุ และน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น แล้วนักเรียนพอจะนึกออกไหมคะว่า แรงเสียดทานมีประโยชน์อย่างไรในชีวิตประจำวันบ้าง ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องประโยชน์ของแรงเสียดทาน คุณครูมีคำถามค่ะ รถคันนี้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นักเรียนคิดว่าเกิดแรงเสียดทานหรือไม่ และทิศของแรงเสียดทานมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ คำตอบก็คือเกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นถนน โดยรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ล้อเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา ตามแรงบิดของเครื่องยนต์ แรงเสียดทานที่พื้นถนนกระทำต่อล้อ จะมีทิศเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของรถ ดังนั้นแรงเสียดทานทำให้ยานพาหนะแล่นได้ช้า สิ้นเปลืองพลังงาน และเกิดความร้อนสูง แต่ก็ช่วยให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดี เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงนำประโยชน์ของแรงเสียดทานมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งลดแรงเสียดทานและเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ
การลดแรงเสียดทานสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ 1. การทำให้ผิววัตถุมีความเรียบ ลื่น ยกตัวอย่างเช่น การใช้ถุงพลาสติกห่อหุ้มถุงทราย หรือการขัดถูผิววัตถุให้มีความเรียบและลื่น 2. การใช้น้ำมันหล่อลื่นบริเวณข้อต่อ จุดหมุน และผิวหน้าสัมผัสต่างๆ 3. การใช้อุปกรณ์ต่างๆช่วย เช่น ล้อ บูช และตลับลูกปืน 4. การลดแรงกดระหว่างผิวสัมผัส เช่น ลดจำนวนสิ่งของที่บรรทุกให้น้อยลง ทำให้การลากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยแรงดึงที่น้อยลง 5. การออกแบบยานพาหนะให้อากาศสามารถไหลผ่านได้ดี ส่วนการเพิ่มแรงเสียดทานก็สามารถทำได้หลายวิธีเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น 1. การทำลวดลายเพื่อให้มีผิวขรุขระ เช่น ยางรถยนต์จำเป็นต้องมีดอกยางเป็นลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนน รองเท้าบริเวณพื้นต้องมีลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน ทำให้เวลาเดินไม่ลื่นหรือหกล้มได้ง่าย 2. การเพิ่มผิวสัมผัส เช่น การออกแบบหน้ายางรถยนต์ให้มีหน้ากว้างที่พอเหมาะ 3. การหยุดรถต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเพื่อหยุดหรือทำให้รถแล่นช้าลง
มาลองตอบคำถามกันดูค่ะ การเล่นบันไดลื่นเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานหรือลดแรงเสียดทาน คำตอบก็คือเป็นการลดแรงเสียดทาน เนื่องจากลักษณะผิวสัมผัสของบันไดลื่นจะมีลักษณะเรียบและลื่น ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัส การเล่นสไลเดอร์น้ำเป็นการลดแรงเสียดทานหรือเพิ่มแรงเสียดทาน คำตอบก็คือเป็นการลดแรงเสียดทาน เนื่องจากน้ำช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสขณะที่ตัวเราสัมผัสกับสไลเดอร์ การใส่รองเท้าผ้าใบขณะวิ่งออกกำลังกายเป็นการลดแรงเสียดทานหรือเพิ่มแรงเสียดทาน คำตอบก็คือเป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เนื่องจากพื้นรองเท้ามีลวดลายเพื่อช่วยให้เราสามารถยึดเกาะถนน ขณะที่วิ่งจะไม่ลื่นและหกล้มได้ง่าย ล้อของเซิร์ฟสเก็ตเป็นการลดแรงเสียดทานหรือเพิ่มแรงเสียดทาน
คำตอบก็คือ เป็นการลดแรงเสียดทานค่ะ เนื่องจากผิวสัมผัสของล้อจะมีลักษณะเรียบ ช่วยลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อกับพื้น นอกจากนี้ในลูกล้อยังมีส่วนประกอบที่สำคัญ นั่นก็คือแบริ่งลูกปืน แบริ่งลูกปืนจะช่วยในการเคลื่อนที่ การหมุน การถ่ายแรง ทำให้ลูกล้อเคลื่อนที่ได้อย่างนิ่มนวลในขณะที่รับน้ำหนักเป็นจำนวนมาก แบริ่งลูกปืนจะช่วยลดแรงเสียดทาน ลดความฝืดระหว่างการหมุน หรือการเคลื่อนที่โดยตรงกับเพลาหรือแกนโลหะของล้อ ให้ล้อสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไหลลื่นค่ะ เบรกของรถยนต์เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน หรือลดแรงเสียดทาน คำตอบก็คือช่วยเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ เวลาที่เราเหยียบเบรก ผ้าเบรกจะกดเข้ากับดิสเบรกหรือดรัมเบรก เมื่อผิวสัมผัสของวัตถุทั้งสองสัมผัสกัน จะเกิดแรงเสียดทาน ช่วยชะลอความเร็วของล้อ และช่วยให้รถหยุดในที่สุดค่ะ การที่ด้ามจับของแปรงสีฟันมีลักษณะผิวขรุขระ เป็นการลดแรงเสียดทาน หรือเพิ่มแรงเสียดทาน คำตอบก็คือ ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างมือกับด้ามจับแปรงสีฟัน ทำให้จับได้ถนัดมือขณะที่แปรงฟันอยู่ ถ้าหากแปรงสีฟันไม่มีผิวขรุขระบริเวณด้ามจับ เวลาที่โดนฟองของยาสีฟัน อาจทำให้แปรงสีฟันหลุดมือเข้าไปยังคอ ก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ มาวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้กันค่ะ ในขณะที่ฝนตกทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่าย เนื่องจากขณะฝนตก ถนนเปียกน้ำ ลักษณะของผิวสัมผัสจะเปลี่ยนไป โดยถนนเปียกน้ำจะลื่น ทำให้มีแรงเสียดทานน้อยกว่าถนนที่แห้ง เมื่อเบรกรถเพื่อหยุดจะหยุดได้ยากกว่า ทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากกว่า คำถามก็คือ นักเรียนมีแนวทางอย่างไรที่ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดจากสถานการณ์ดังกล่าวได้ นักเรียนสามารถพิมพ์ตอบคุณครูได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
เมื่อตอบคำถามครบทุกข้อแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำเพื่อจะได้ทบทวนบทเรียน สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และอย่าลืมทบทวนเนื้อหาแล้วมาเจอกันในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ